ใช่ค่ะ แล้วทำไมคุณชาญชัยถึงมาช่วยฉันได้ แล้วชาญชัยก็โดนรถชนเหรอจ๊ะ
อ๋อ พี่แค่มาช่วยคุณสร้อยพิมพ์นะครับ
อ๋อค่ะ จ้ะ ลุกขึ้นมาได้แล้วจ้ะ
ครับ
คุณพ่อ คุณหม่อม ตอนนี้ เอิมคุณชาญชัยฟื้นมาได้แล้วจ้ะ ฉันดีใจที่สุด จริงเหรอ โอ้ ลูกชายลูกแม่ อืม
อ๋อ ตอนนี้ลูกโดนรถชนใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วลูกก็มาช่วยคุณสร้อยพิมพ์
อ๋อ ฉันดีใจที่สุดที่ลูกฟื้นมาได้เลยนะ ขอบคุณคุณสร้อยพิมพ์นะคะ ที่ลูกฟื้นมาได้ ไม่เป็นไรค่ะคุณหม่อม <laughs> ฉันก็ฟื้นมาได้ แต่ชาญชัยก็ฟื้นมาได้จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก อะไรนะ นี่ ทำไม ทำไมสร้อยพิมพ์ถึงได้คุณชาญชัยฟื้นมาได้ทุกครั้งหรอ ไม่ได้การและ ฉันต้องมาเปิดโปงกับแกให้ได้เลยฉันต้องจับอีสร้อยพิมพ์คนนี้แหละนะ ยังไงฉันจะจับนางสร้อยพิมพ์ขังไว้ในห้องฉันนั่นแหละ <laughs> ฉันจะฆ่านางสร้อยพิมพ์เลยนะคอยดู
รักที่ให้เธอ เป็นแค่ภาพลวงตาอย่าติดใจ กับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเธอ อีกไม่นานเกมต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเองฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง เพราะฉันรักเธอ ยิ่งเข้าใกล้เธอ ก็ยิ่งหวั่นไหวต้องตัดใจ อย่าไปคิดจะผูกพันเป็นแค่เกมอีกไม่นานมันต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเองฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเองฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองเพราะฉันรักเธอ ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเงฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเองฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองเพราะฉันรักเธอ
<laughs> ฉันต้องการแต่งตัวไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไง นาง สร้อยพิมพ์ แกก็ไม่รอดสักทีเถอะ ยังไงก็มาอยู่ด้วยกันกับแกแหละ <laughs> ไร้สาระจริงๆค่ะ เดี๋ยวฉันต้องการตามเดินไป <laughs> โอ้ยแต่งตัวเสร็จแล้ว ฉันขอไปทำงานดีกว่า ตอนนี้ พี่กำลังรออยู่นะเนี่ย ไปดีกว่า ฉันต้องหลบเสียงเบาๆ เดี๋ยวคุณหม่อมกับคุณพระจะได้ยิน ไปดีกว่านะ เฮ้ย แต่งตัวเสร็จสักที ฉันต้องการเดินไป โอ้ย มันเดินที่โรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เนี่ยฉันต้องการเดินไปหาแล้วก่อน เฮ้ย ยังไง คุณชาญชัยก็ดีใจ เฮ้ย ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ คุณชาญชัยมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณสร้อยพิมพ์ โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ดีใจไหมจ๊ะ ที่เรากลับมา
ดีใจสินะ
ค่ะ นั้นเรามาเดินเล่นด้วยกันไหม
ครับ